mais zunga wieder von Herrn Leihau kam b e นปืน ASPP โคเขียวปาริเมอร์สูงสิ่งใดจับ่งใดแลซิกมันยื้อกันอามว่าได้เป็นังตาผาสตามึงอดปอจอดกว่าหลายๆทีหลายๆต่งเลยลองจุ่มยิบกองทัปโปซิกมันไดเียนซกเสลเข้าตึกเมื่อปี2 1 5 แอ p าล้วนาอกเฮ็ดตําตึงสิได้เก็ดขีกังไว้เงางุ่นวันไทเมื่อนั่นปิกสบายแฮงปาดีเมอสูงจิงใต้ไปเตรยมต้ไปเตรยมทนสีตากอ่อลวยลองน้ำใจหักจื่อจัดหักวานเมืองแลนำใจหัดฐานกอ่อสิเขาเอาปุนอมข้อสั่งสิเลต่อสู่ติกตอยือมันดิเลว่าแกมหาวฮงไว้ ปางตึกปอกนั่นนด้มันก็ดเย็นกว่าเลยลองชิงหรือเลไรเละเนี่ยพี่ดอคขาก็ตีตวงกันอยู่เหมือนกันก่อนนั้นเขาขาตีแลหฮันว่ามันนีเมื่อนมันอุ่เฮาเมื่อผูกกมันตื่นดีเฮ็ดผูกเขียนดอกเฮาเมื่อผูกมันอุ่เฮาปีหน้ามันก็ตื่นดีขาเฮาเนี่ยก่อบไหนมันนีนไม่จคือเฮามันนี่เป็นต่างเจอต่างคือลูกดีไกลเสียมาสิมวันสิเมือง ป้อเปญจึงนั้นอะวะดิเป็นโคขิวว่ามาดิเป็นโคลาย5ลองพร้อมห่มในชื่อจาดนั้นถูกลิไลมีและขะใจขันขันไผๆเป็นเงาลายลีต่าตาใต้ยามเดียวมันเขาก็ฮำกันติดก,กันย่ํากันขึ้นซะนั่นนี่ป้อบ้าเฮาไตค่อนเฮียงกันเป็นสิ่งเดียวกันบักกองตองเหลีงงหลยงอาําว่าโคขิวเลยโคลายวายปากมันสู่มันบ่ได้ ก็อันคันใจมันสำหรับเวินจุ่มเลยเนี่ยอะไรกวนมองได้เลยเจ้าคือมึงสันลอยดังเสียงหลายก็ได้พู่กันดีอยูกเวยปีนองหูปันเฮียงอันนั้นมันมีศักดิ์ศรีมันมีดีกว่าที่มาว่าเฮาหาอว่าขรายอว่าโคเขิวยืมมันบ่ได้เฮาดินเป้เลยอยู่กลวยเนี่ยยุมยำว่ามันได้เปลี่ยนซึ่งนั้นลองพอมผมเล้าเจ่อจัดใหมันเป็นเขียงอีหลงอันหนึ่งเหมือนกันมันนี่ มันยุ่มดอเฮามันหวงเฮาอุปกรรมจุ่มสีต้ากวยอย่าไปลืมว่าเมื่อไรมันกินไร่เมื่อไรมันหยอบไร่เมื่อไรมันเลียบตี้ปี้ปุ้นเสียนัยเอะเนี่ยมันก็ได้เข้ามานำหมื่นนั่นกำเดียวผู้เข็นอันว่านั่นแดโคขิวก็ได้ฮู้โคลายก็ได้ปองมันเมินน้ำนั่นเยาะมันตาดิจวกเฮาอยู่ด่าสิอยู่หลายๆมันก็ได้มา ตํามาเตียงเฮากะผายาก่อเหมือนหนังน้ำนั่นเยาะอําเปญนู่นกุ๋ยมาลายนี่อานัยยันสู่ผู้เขียนมันเขาปิราชาเจ้าคือเมืองสันลอยอานัยก่ออิ๊ดอ๊อดย่านนี่พี่น้องเฮาข่าล่องปืนปาริเมอสูงซิงไตตับซิงไตแลซึกมานแลอยู่กันเมื่อปี2515อันป่นมาเกียดขี้กังเงางุ่นหวานให้รวยร่องตางคัดใจแลหัตฐานของก่อสิ อัานแล้วนะโอเคต่ำเตืองอยู่ดังนาเสดจึกต,ต,ต่อตายตยต่อเตี้ยงตื้นอ่ำยอมกุมน้อมต่อซึกมันให้หุบซิมเอาเงางงินวันให้ง่ยงยๆปีสองเห็นสิบหาป่่นมานั้นเออในก็เออกูก็เลยตัวเลยหันขึ้นเรื่องนั้นเอาไว้สิบสิได้เข้าคามาตัวหลอกหลายเทรนนิ่งอำนั้นก็การพึกพ่อนของ สุดขันในปฏิมตสูงสิดใจตับสิสิตใจยามเดียวในเมืองฮาคาหู้โดยก่อหันกันไลยสอนการกลุ่มมนุษย์ถ้าไลยสอนการเมืองขี่เมืองไทยเมืองอเมริกันพอฮาคามาโดยก่อเตรียมใจปืนการที่อ่ากลุ่มมนุษย์เตี่ยว่าออยู่ดีรา่กันด้วยกุยกะ พี่นอาคา่ะส้ำหันเป็นเรงหืออ่านวานั่นเดด้วยกันทีน้ำหนึ่งหลายๆก,ก็ไดียามพึ่งพอนสอนการเลยคู่การซึกคู่ลายติก๊กตัดอีขึ้นยื้อดูยูห้าดูเอลห้าดู V5 วีห้าเนี่ยมันได้มีไว้กวยกาบพ่อคำว่าด้วยลายพึ่งพอนสอนการของปาิเมร์สูงสิ่งใดตับึกสิ่งใดเล็บตีเป็นคู่สอนการซึก อะไรลามฮะนะเหลียบตีปิ้นลูกดางเมืองไทยสิลด้มาส,สอนห้าเฮ็ดสังเลลายพึกพ่อนใจด้ง่ายง่ายเหมือนเดิมว่าฮะนะง่ายง่ายไว้ลายยืดดังไส่ลายยืดดังกว่าหน้าหลังก็อหนึ่งขึ้นก็อหนึ่งมังหลอดตัวยูหลอดตัวเอลขึ้นหลอดตัววีห้า ขึ้นตึกกนาพิงนี่นี่ยบอฮ่าคาด้วนเขาเจ้าพึกพอนสอนการอยู่ในปีน้าทั้งหลายก็ตีเลยว่าการพรึกพอนในอันไรก็รีอยู่กุย้ยลองเต้เลยปึงเป็นตีกุมนีเเขาก็ในพังห่างมาได้เป็นมึงขี่กุริยารัสเซียพังห่างเขียนเขียงนั่นก็เตรียมทุนเหมือนกันเหมือนอ่งกุริยาของด้วยเนพอขามาเดย ดังอเมริกันเขาก็นํากัดตั้งเขียนลายใจกองกลางลายเลียดลายเพลายยือลายไวซนนี่มันก็จะของภัยของมันเาไว้กวยกลายดีกุมิดนั่นเอาลายหนุกสิเลตึกเอาเฮียงซึกดําสิเลหุบอันได้เลายกุมิดกวยกลายอเมริกันเขาเมื่อนเาคาหูอเเป็นิวอมรินคอมมโานเลายเพลายเมนลายเลียจริงนั่นุบซิมไ กวยกาสรงนีขามไร่ห้าข้าวหึงเนี่ยเออมันจะเป็นเังนั้นกลวยากลุมมนิดนั่ตึกไล่ตายไล่ขามไร่เนี่ยมันก็เป็นเังนั้นเอาไว้ไลซึกได้มันเข้มอยู่อัว่าเด็นเกลื่องกลุ่มมนิดห้าอัว่าเด็นเกลื่องของอเมริกร 5, ันหเมื่อนาบิดอาคาหู้หันกันกอนนั่นแหละเนอไตเขาค่ะเนี่เพราะมีลายตึกสองเนี้วเหมือนหนังโคเขียวพึ่งมาดีกลุ่มนิดเหมือนหนังโคลายพึ่งมาดี ဒီမိ Alpha, ုကရေစီนี่พอมาห่มป้องกันหนึ่งเจ้าที่ยังกว่าเปลี่ยนแปลงกอบในแล่ฮู้เปือนฮู้เฮาไล่กลุ่มมูรีแล้วเฮาก็ฮู้ไล่ဒီโมครีซีเฮาก็ฮู้ไล่ติกไล่ซีซึนในเอามาป้องกันเจ้ามานี่ตื้อตัวในหน้ากะเฮาค่าดีกว่าตั้งหน้าไล่หลีเนี่ยเอออยู่ได้ไล่กันได้หั่นบิอันนั้นพี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยมันเกี้ยอยู่หามแต่ว่ามันเกี้ยวานให้มันปิ่นเงางุ่น อยู่ในจีเวงเกซีอยู่กลางมึงผู้เขียนก็ติเลยว่ายามมีมาเหมือนหนังมานเขาเขาเตียนดังตาสามปูห้า 5, ตาผ่าสองห้าโทรมาลังกิ่วหมอกขาวห้ามนั้นก็มึงอดปอจอดกูเจอะภายห่องภายดกภายจานันปี2องหก็แค่ว่านั่นก็นั่นเหมือนกันคือเยอะเมื่อนั่นมันโหลด เปี้ยนหาวเฮียงนี่โคเขียวเก็ดขี้หีกลางไร่เงางุ่นหวานไหก็ติเลยว่าจ้าอยู่ปิกซําว่าอําขี้ไร่เมืองได้กูดิมือนั่นได้ให้เฮาฮู้หันเป็นด่วนสอนว่าโคเขียวงามเย็นมาซอมมานั่นปียาวข้าวหึง10ปี5 20ปี5นี่เฮ็ดสังเลม,มารยังอํหาหันลีลามารย่างกว่ามีเปี้ยน อมามว่าได้เป็นเจ้ากายผ้าห้ามาวา่าเจ้าปังผ้าหให้กว่าเป็นปีดจิตมาไหนมือเขาอําพอมกันหมือเขาแลบเตียกโคกันหมืออินเทียงเขายอมกว่าหา้าในมันได้มิบเสริอนั้นกอบไปีกาเจ้ากายผ้ากว่าเป็นซิกลมึงสิแลเฮ็ดสาหางปองเสียงกับไปองไปบางมีสิมกาโฮมปาให้บ่บมีหยนจัจ่นจอมเมือนังกาลีน,นี เอออันไหนเสียงดังมันจะเลือกเลยเช็ดเหมืนพอลิดะก้นมึงได้ในแก่อยู่มิวหนึ่งปีนอาทั้งหลายกุ้เจ้ะลอยมาอ่าลอยเมาฮะเนาะลอยไม้เด้เหมันจะลอยเมาเจ้ะลอยเมาเนี่ยหายลายกว่าอันนั้นก็มีอยู่หรือยามเดียวว่ากันกุ้เจ้ะปังผ้าก็หันมาแต่ในกว่าเป็นซึกก้นมึงนันก็ปิดที่ใช้อยู่แต่หนาะซึกมาหน้าได้อันยอมคราบไรเลย,เลยอันพร้อมละละา,ายก่อบไหนเปลี่ยนหรือเปลี่ยนละ เมื่อมันเจอลายซึกเสดตึกเขาก็มีกองกลางอยู่แต่ได้เกียตขีให้กลางนั่นจอมหนังปองเป็นไเล่จอมหนังปีนยาแยานการซึกเขาก็ได้ตึกตาเกียตขีให้กลางอันในเอสพีปานนั้นปีดอหูปัญญาอะไลเลื่อนสุดมากก็เอาคาติเลหันนำกัดตังเขียนของชาบังผ้า,าเหมือนกันบ่าเคไลเงางุ่นปาดีมาอสูงจริงได้เงางุ่นวานให้มนันทิ้งซิม ปัดหนกกลวยกะอํา,าอปอกถึงวันไทยไรกูก็ก็ได้พู้ดีมันมาอยู่ไว้ดังหอกกูตีกูดั้งสีตากา็กวยกัมเข้าซิมในปืนดีไร้อม,มาว่วนกว้างกวางว่าเมือ่องทางไทยค่ะว่ายุทธศาสตร์ทางด้านการทหารเนี่ยมันก็อยู่ดังนอกเสด้เอาไว้กลวกัมจะว่าปฏิมาสูุงได้เข้าไรออกไรเสียนตังเขาออกมันก็มีหนำอยู่วันเมือนไรเยอก็ยังเฮาห่าง,างป้อง วันนี้เป็นการซื้อค่าลายวางเพียนหา่าเซนด้างอันดีกว่ามาคาเนี่ยเขาอยู่ไล่อยู่หลอดก็แอกว่าเป็นอาแจ่ง,งานการซึกเหมือนกันดีในกว๋วยจึงอหือก็ลีปีนอหปันญาลงไหลพึกพ่อนสอนการเฮียชาหางปองปินอินเชียงไตตะวันมือหนาะอันนี้ก็มาตรงตักปีนอห์ขาอันกูก็หันอยู่ย่มเดียวก็เป็นลล่พึกพ่อนสอนการ ในเอสพีพีในป่าดิมอสูงจิงไตตับสิกจิงไตอันตีปินอินเฮียงเมืองกว่าวันดังหน้ารายการได้ยุ่มยํำว่ามันตีปินกว่าเึ่งนั้นกูก็ตัวย่อหันเจื่งหือใครประนาหันถึงไลยแล้วใครจอยใช้เลยปืนนพีเปันรายการอันไดห้าก็ยินจมเหมือนกันปุ่นตาเมือนไดยุยองุอง้นปิดอค่ะเย่าน้ำมือสูงค่ะ